หลวงพ่อพุทธมงคล พระคู่บ้านคู่เมืองอุทัยธานี ถ้าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอุทัยธานี หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อหลวงพ่อพุทธมงคล วัดสังกัดรัตนคีรี พระพุทธรูปที่ไม่แต่เพียงงดงาม แต่ยังแฝงด้วยเรื่องราวลี้ลับที่เล่าขานมานับร้อยปี หลวงพ่อพุทธมงคล ประดิษฐานอยู่ยอดเขาสแกกรัง ว่ากันว่าในอดีตเมื่อครั้งแรกสร้างองค์พระเสร็จใหม่ๆ ชาวบ้านที่ขึ้นไปกราบสักการะ มักได้ยินเสียงสวดมนต์ ดังก้องกังวานออกมาจากองค์พระ ทั้งที่รอบข้างไม่มีใครอยู่เลย และในวันพระใหญ่ ผู้คนเล่าว่าได้เห็นแสงสว่างสีทอง ลอยอยู่เหนือวัด สว่างไสวไปทั่วทั้งป่า และบางคนบอกว่า ได้ยินเสียงดนตรีอันไพเราะ ที่ไม่เคยได้ยินในโลกมนุษย์ ดังแว่วออกมาจากหุบเขา เหมือนมีงานเฉลิมฉลองอะไรสักอย่าง ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่า นั่นคือเหล่าเทวดา กายทิพย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาสถิตเพื่อคุ้มครองบ้านเมือง และตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าอุทัยธานีจะเผชิญภัยพิบัติใด ๆ หลวงพ่อพุทธมงคลก็ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจของชาวเมือง ใครได้มากราบต่างเชื่อกันว่า ชีวิตจะพบแต่ความเป็นสิริมงคล นี่แหละครับ ตำนานของหลวงพ่อพุทธมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุทัยธานียกย่อง ว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง และใครได้ไปกราบไหว้ ก็จะได้รับพร และรับโชคลาภความมั่งคั่ง และสมหวังในสิ่งที่ขอกันทุกคน และนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งที่ของเมืองไทย เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่แพ้ณที่แห่งใดเช่นกัน และอุทัยธานียังมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่สวยงาม และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกมาก ที่ทำให้คนที่ได้ไปเยี่ยมอุทัยลืมไม่ลง สถานที่ท่องเที่ยวอุทัยธานีที่น่าสนใจ ได้แก่ วัดท่าสุง วัดที่มีวิหารแก้วอันงดงาม วัดถ้ำเขาวง สถาปัตยกรรมทรงไทยกลางหุบเขา หุบป่าตาด ป่าโบราณที่ขึ้นชื่อ ตลาดซาวไห้ ตลาดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยอาหารและของพื้นเมือง เป็นต้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หากผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ